สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ เก็บตกประเด็นสั้นๆ เป็นสถิติ ผมว่าเมื่อคืนทำไมเยอร์เกนคล็อปแกดีใจเหลือเกินนะครับ ซึ่งเราเห็นภาพว่าคล็อปเนี่ยแกปั๊ม 3-4 ทิศเลย โดยปกติปั๊มแค่ทิศเดียวก็คือทางสปิออนคล็อปนะครับ เมื่อคืนนี้ผมว่าแต่แกคงไม่รู้หรอก <laughs> ดาวแกคงดีใจที่ว่า ทีมเนี่ยชนะด้วยการใช้เด็กเยอะ แล้วก็ชนะแบบขาดลอยด้วยในการเจอกับทีม ท่อเต็มอย่างลูตันทาวเนี่ยแหละครับ สองสถิตินะครับที่นำมาฝากกันนะครับ สถิติแรกครับ เชื่อว่าหลายคนคงจะทราบกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย สโมสรก็ขึ้นอันนี้ว่าเป็น ครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของลีกสูงสุด ที่มีผู้เล่นถึง 5 คนยิงได้ 2 หลักนะฮะเมื่อคืนหลุยส์ ดิอาซยิงได้เป็นประตูที่ 10 เพราะฉะนั้นคนแรกที่ทำไว้สูงสุดตอนนี้คือโมฮัมเหม็ดซาล่าห์19 ประตู คนที่ 2 เดียโก้โชต้า 14 นะครับ คนที่ 3 ก็คือดาร์วินนูนเญส 13 แล้วก็โคดี้กักโป 11 จาก 39 เกม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลิเวอร์พูลเคยมีนะฮะยิงกันแบบนี้ 5 คนใน 1 ฤดูกาลทำได้เมื่อปี 1893ถึง94 ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ 2 ของสโมสรนะครับ แล้วก็ปี 1895ถึง96 นะครับที่ทำเอาไว้ แต่ตอนนั้นทั้ง 2 ฤดูกาลเนี่ยลิเวอร์พูลยังอยู่ในดิวิชั่น 2 นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสถิติใหม่ในลีกสูงสุดของทีม ส่วนอีกประเด็นหนึ่งผมว่าอันนี้น่าสนใจมากครับว่านี่คือการทำลายสถิติใหม่เลยครับของสโมสรเรียกว่าทุบกระจุยเลย นั่นก็คือการมีผู้เล่น ในวัย teenage นี้นะครับ แล้วก็ในอายุรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี แล้วอยู่ในทีมพร้อมกัน แล้วลงสนามในเกมเดียวกันถึง 7 คน ไม่เคยมีปรากฏนี้ครับ สูงสุดก่อนหน้านี้เคยมี 6 คน 4 ครั้ง ครั้งสุดท้ายเคยเกิดขึ้นในแมตช์เจอกับวูฟครับ เมื่อเดือนเมษายนปี 1965 เพราะฉะนั้นเราไล่เรียงกันทีละคนนะครับ ก็คือเจดอนแดนส์ครับอายุ 18 เจมส์แมคคอนเนลอายุ 19 นะครับ คนที่ 2 3 เนี่ยบ๊อบบี้คลาร์กอายุ 19 4 ฮาเวียร์เลียด อายุ 20 5 คอนอร์แบดลีย์ก็ 20 นะฮะ 6 ไรอันกาเวนแบชอายุ 21 แล้วก็ 7 ครับ ก็คือจาเรลคอนซ่าอายุ 21 ปี เพราะฉะนั้นนี่คือสถิติใหม่ที่ใช้นักฟุตบอลอายุไม่เกิน 21 ปีถึง 7 คนในเกมเดียว ทุบสถิติเดิมเมื่อ 59 ปีที่แล้วครับ นี่คือเรื่องราวของลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่เก็บตกเป็นตัวเลขมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ที่นี่ครับBeeLamsingTVดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิศเอ้ยพลิ้วๆ ตายังแข็งอยู่เลยยายจ๋า